ต้องไว้ประมาณไหน ให้รู้สึกว่าเฮ้ยว้าวเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าไว้นี้ อ่า อย่างนี้ ปิดแล้วเปิด เฮ้ย ได้ได้ได้ อันนี้ได้ ดอกไม้ เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะพบกับเซลแพรซูซูกิ เอ พี วาย นะคะ แพรมาส่งรถให้ลูกค้านะ story ของคันนี้ก็คือ คุณน้าเนี่ยต้องการจะซื้อรถเซอร์ไพรส์หลานเนื่องในโอกาสเรียนจบ คือเป็นการเริ่มต้นแบบว่าชีวิตวัยทำงานจริงๆแหละเอาตรงๆหมายถึงว่าเป็นการเริ่มต้นที่แบบ ในการทำงาน คุณน้าก็เลยแบบงั้น หลานเริ่มทำงานแล้วจบแล้วในการเริ่มทำงานก็เพื่อความปลอดภัยของหลานเนาะเป็นหลานสาวคนสวยเลยนะคะ ก็คือเขาบอกว่าอยากหารถสักคันนึงที่ให้หลานไว้ไว้แบบไปทำงานแล้วขับกลับหอจะได้ปลอดภัยมีรถมีรถส่วนตัวอะไรอย่างนี้แล้วก็แต่งแบบว่านี่คือเซอร์ไพรส์นะหลานไม่รู้เลยนะหลานเนี่ย แบบว่า ไม่บอกโกหกหลานอะไรเงี้ยแบบแอปว่าไม่ได้ซื้อให้ซื้อเป็นอย่างอื่นให้แต่เป็นรถคันนี้คือแบบน่ารักมากคันนี้ซื้อสดไปเลยแต่งอะไรบ้างนะคะราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทแพลสำหรับแพลนะแพลมองว่าเป็นการตัดสินใจที่แบบคุ้มค่ามากๆเลยนะในการที่จะเลือกรุ่นนี้ในการแบบเริ่มต้นวัยทำงานนะคะแบบว่า ให้กับน้องนะคะคันนี้ซื้อสด สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาททำแต่งอะไรบ้างโอ้โหน่ารักสดใสเหมาะกับแบบว่าหลานสาวที่กำลังเริ่มต้นแบบว่าการทำงาน เลยนะคะใครที่กำลังมองหาก็จัดเลยคันนี้แต่งอย่างที่เราเห็นนะคะเป็นสีออกม่วงพาเทลนะคะเพราะว่าหลานสาวเป็นชอบสีม่วงก็คือสีเสมอกับเซลเวอร์เซลชอบสีม่วงนะคะและนี่คือเลขเจ็ดนะคะเลขเจ็ดคือเป็นเลขนำโชคของของหลานคือคุณน้าบอกว่าเดี๋ยวไปสืบก่อนนะว่าชอบเลขอะไรนะก็ได้เป็นเลขเจ็ดมานะคะสีของสติกเกอร์นะคะเป็นการ wrap แค่ครึ่งคันนะคะทำให้ดูแบบว่าถ้าเป็นสีขาวก็จะแบบเรียบกันไปเพิ่มความสดใสให้กับตัวรถแบบน่ารักมากเนาะสีเหมือนอะไรนะเหมือนซูกัสเออน่ารักหวานๆนะคะเป็นสีม่วงพาเทลนะคะครึ่งหลังคานะคะ แล้วก็ตัดหลังคาเอ้ยตัดตัวสติกเกอร์ด้านหน้านะคะตัวกระโปรงเนี่ยเป็นลายสติกเกอร์ที่เป็นเลขเจ็ดซึ่งเป็นเลขที่ลูกค้าชอบนั่นเองนะคะคันนี้แต่งชุดแต่งรอบคันนะคะที่เป็นแบบนี้นี่เป็นชุดแต่งนะอันนี้จะเป็นงานเอ่อ วี สอง นะคะงานซานโตเช่นเคยนะคะแต่รุ่นนี้ต้องแจ้งก่อนว่าไม่มีซุ้มล้อที่แพ้ไม่เอาซุ้มล้อเพราะอะไรนะคะลูกค้าให้แพรตัดสินใจช่วยแพรบอกว่าถ้าซุ้มล้อเนี่ยเป็นสีดำรถเนี่ยจะทำให้รถดูดุเกินไปซึ่งแพรมองว่าโจทย์ของคันนี้ลูกค้าเป็นผู้หญิงน่ารักน่ารักก็เลยรู้สึกว่างั้นเราเอาชุดแต่งที่เป็นคลีนหน่อยเน้นด้านหน้ากับด้านหลังนะคะด้านข้างก็ตัดแค่ขอบด้านล่างก็พอนะคะแล้วก็นี่ตัดคาดด้วยเป็นปีเกิดนะคะปีเกิดของลูกค้าแล้วก็เป็นคำว่าคลาสสิกนี่ตัดออกว่าม่วงพาเทลแบบนี้นะคะแบบน่ารักละมุนสุดๆแล้วยังไม่จบเพียงเท่านี้หลังคาก็เป็นสีม่วงที่เราเห็นกันไปนะคะ เดี๋ยวค่อยดูภายในดูภายนอกกันก่อนนะ ด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของตัว เอ่อนี่ข้างหลังแบบนี้นะคะ ชุดแต่งอันนี้เป็นแบบว่าท่อหลอกนะคะ เป็นท่อคู่นะคะ งานซันโต้แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยเนาะด้วยการที่เป็นการเริ่มในการทำงานรุ่น จี แอล เนี่ย ก็คือติดจอติดกล้องบันทึกหน้าแล้วกล้องมองหลังนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์สองจุด เพิ่มความปลอดภัยให้กับแบบว่ามือใหม่หรือใครที่กำลังมองหารถคันแรกรถคันที่สองที่สามเนี่ยแนะนำเลยนะคะ แต่งแค่นี้รุ่น จี แอล ก็พอคุ้มๆเหลือๆนะคะ มีสปอยเลอร์นะคะ ตัด ออกมาให้รถดูยาวขึ้นนะคะ นี่ แล้วก็มีพรมที่เป็นโทนสีแบบว่าครีมครีมเบจเบจนะ ตัดกับตัวสีเบาะที่เป็นสีขาว แล้วไม่ใช่ขาวธรรมดา อ่าขาวม่วงนี่เห็นอะไรแบบๆไหมลูกโป่ง เดี๋ยวค่อยมาดู นี่ก็คือเซอร์ไพรส์เล็กน้อยๆนะคะ นี่คันนี้ น่ารักมากฟังฟังเสียงมาสิ อ่ะ มาดูภายในกันดีกว่า โอ้ยอยากเห็นแล้ว นี่ นี่เลย โอ้ยเสมือนว่าเซลล์ได้เอง <laughs> อันนี้นะคะก็เป็นลูกโป่งนี่เลยคุณเจนะคะก็เป็นเอ่อเรียนจบ แต่อะไรก่อนจบสักที นี่คืออะไรก่อนนะคะ <laughs> ก็คือโอ้โหสงสัยแบบคุณนะคือเออภูมิใจมากจบสักทีนะอะไรอย่างนี้ก็เป็นการแสดงความยินดีให้กับหลานตื่นเต้นแทนนะก็เป็นสเปคเล็กน้อยๆก็จะมีดอกไม้นะแพลวให้นี่แบบว่าเป็นแสดงความยินดีก็เลือกให้ลูกค้าแบบใส่ใจมากให้เป็นโทนสีม่วงเพราะว่าลูกค้าบอกว่าชอบสีม่วง ก็ตัดเป็นช่อดอกไม้นะคะแสดงความยินดีก็มีการ์ดน่ารักน่ารักจากเซลล์นะคะเบาะเอามาดูดีกว่าตัวเบาะเนี้ยก็คือใส่ใจแล้วบอกเลยว่า เพิ่งเคยเห็นลูกค้าที่เฮ้ยแทงแนวทางเดียวกัน คือสีม่วง ขาวม่วงตอนแรกเอ๊ะม่วงตัดอะไรดีก็คุยลูกค้าแบบ คุยกันแบบยังไงดีลูกค้าแล้วค่ะบอกงั้นขาวม่วงไปด้วยกันสุดแล้วค่ะ ก็คือออกมาเป็นแบบนี้นะคะ clean clean แบบน่ารักน่ารักสุกัสแบบว่าหวานๆเนาะละมุนละมุนนะคะตัดด้วยสีขาวม่วงนะคะเบาะก็จะเป็นลาย วี ไอ พี แล้วก็ขีบ ตัวเอ่อเบาะนะคะ เป็นสีม่วงเข้มนั่นเองนี่น่ารักน่ารักแบบนี้เลย แล้ว อย่างที่เราเห็นนะคันนี้เนี่ยเราเอาพรมตัวพรม ห้าดี อาจจะเอาเอากระดาษรองอยู่อาจจะไม่ค่อยเห็นตัวสีพรมเท่าไหร่นะคะอ่ะดูด้านนี้แล้วกันเนาะ อันนี้ก็สั่งทำเป็นพรม ห้าดี นะคะ เพิ่มความละมุนให้กับตัวรถทำให้สีดูแบบว่าให้ดู soft เข้าไปนะ เพราะว่าตัวเบาะเนี่ยซึ่งเป็นตัวสีขาวม่วงก็ดู soft กัน soft แล้วหวานแล้วแต่ยังไม่ละมุนไปอีกลูกค้าเพิ่มความละมุนด้วยการเพิ่มตัวเบาะที่เป็นสีเบจครีมเข้าไปนะคะก็จะน่ารักสำหรับรุ่น จี แอล ที่บอกคุ้มยังไงนะ เพิ่มจอเข้าไปนะคะจอตัวนี้ก็จะทำลูกค้าเนี่ยสามารถรองรับทางเออ ดู map หรือว่าเล่นเหมือนจอแท็บเล็ตเลยเอาง่ายๆเหมือนแท็บเล็ตเครื่องนึงเลยนะคะรองรับหมดเลย YouTube YouTube เราสามารถดูได้ map เมิบรับส่งรับสายได้นะคะแล้วก็มีกล้องบันทึกหน้ารถด้วยเห็นไหมแค่นี้เลยสำหรับรุ่น จี แอล นะคะเป็นการเริ่มต้นที่แบบคุ้มค่ามากๆสำหรับรุ่นนี้ที่ใครเลือกไปคือ ราคาก็น่ารักแต่งอย่างนี้ก็คือลงตัวสุดๆนะใครที่สนใจอยากแต่งประมาณนี้ก็คือจัดไปเลยนะคะ คุ้มสุดๆ เป็นยังไงบ้างคะ โหแพรพารีวิวชมทั้งคันแล้วนะคะ ใครที่แบบกำลังมองหาตัดสินใจอยู่นะคะ จะเป็นของขวัญหรือว่าจะเป็นรถใช้เองค่ะ รถคันแรกคันที่สองคันที่สามนะคะ แพรเชียร์เลยสำหรับรุ่น จี แอล คุ้มนะคะ คุ้มๆแบบนี้นะคะ รับรองว่าลูกค้าตัดสินใจไม่ผิดแน่นอน ใครที่สนใจนะ อยากแต่งแบบไหนนะคะ จะเป็นโทนแบบไหนก็ทักมาจะให้เซอร์พงเซอร์ไพรส์อะไรแพรรับหมดทุกงานนะคะ จะให้แพรไปซื้ออะไรให้อ่าสั่งได้เลยอยากได้อะไรแบบไหนนะ request เซลล์ได้เลยเดี๋ยวเซลล์จัดให้เต็มที่แน่นอนนะคะใครที่สนใจนะคะ ก็ทักมาหาเซลล์แพรได้เลยด้านล่างนะคะ เบอร์แพรด้านล่าง ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก ห้า เจ็ด เจ็ด แปด หก นะเมมเบอร์ขึ้นไลน์หรือโทรหาแพรก็ได้นะคะ อยากถามข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมก็ทักมานะคะหรือว่าจะซื้อสดแบบคันนี้ก็ สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่า ราคาน่ารักกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ราคาน่ารักแต่งก็น่ารักแบบนี้นะคะ สนใจก็ทักมานะคะคราวนี้ไปเซอร์ไพรส์ลูกค้าก่อน นี่ตื่นเต้นคุณลูกค้าคือเซลล์นี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะไปอยากรู้แล้ว เฮ้ยล้มปะอย่างนี้แล้วกัน เออนะ ประมาณนี้เปิดประตูเข้ามา เรียบร้อยไปเซอร์ไพรส์กัน ตอนนี้ก็เซอร์ไพรส์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หลานก็จะดูงงๆนิดนึงนะคะ ซึ่งนี่คือตื่นเต้นนะเหงื่อออกเลยนะคะ เหงื่อไหลมา โอเค สุดท้ายก็ ผลิต complete นะคะ เดี๋ยวจะส่ง react ไปให้คุณน้าซึ่งอยู่ต่างประเทศนะคะ ดูว่าเป็นยังไงบ้างแบบว่าหลานรู้สึก รู้สึกยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวยังไงแพรขออนุญาตจบคลิป เพียงเท่านี้ก่อน ใครที่อยากแต่งแบบนี้หรือต้องการงานเซอร์ไพรส์แบบไหนนะ จะซื้อรถให้เป็นลูกเป็นหลานเป็นแฟนอะไรเซอร์ไพรส์ทุกเทศกาลนะ สั่งแพรเดี๋ยวแพรจัดให้นะคะ ขออนุญาตไปก่อน สวัสดีค่ะ